ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเอิงอีกแล้วนะคะ เอิงนะคะ แพทย์หญิงปรณี ฉัตรธานีนะคะ วันนี้เนี่ยเอิงจะมา recap ในสิ่งที่เอิงได้ไลฟ์ไปในวันที่ 25 ตุลานะคะ ต้องขอเท้าความก่อนว่าเมื่อ 25 ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยเอิงลองไลฟ์ครั้งแรกใน channel YouTube ของเอิงนี่เองนะคะ แต่ว่าด้วยความมึนของตัวเองนี่แหละก็เลยไปกดไปกดมาแล้วมันดันไปลบ ตัวไฟล์ที่ไลฟ์ไปในวันนั้นนะคะ ก็เลยทำให้ท่านอื่นๆที่เข้ามาทีหลังนะคะ อาจจะไม่สามารถดูสตรีมไลฟ์ในวันนั้นได้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมา recap ในรายละเอียดให้ฟังนะคะ โอเค สิ่งที่จะพูดเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการเปิดประเทศที่จะเกิดขึ้นนะคะ วันที่ 1 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะคะว่า มันมีอะไรที่น่าตกใจหรือว่าน่ากังวลใจบ้างแค่มากแค่ไหนนะคะ หรือว่ามีเรื่องอะไรที่เราจำเป็นจะต้องทำบ้างในฐานะเป็นบุคคลหรือเป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะ เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เอิงก็ขออนุญาตยกตัวอย่างเมืองเมืองหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆในสหรัฐอเมริกานะคะ ชื่อว่า Provincetown มันเป็นเมืองในรัฐแมสซาชูเซตส์นะคะ ซึ่งเมืองเมืองนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของเมืองท่องเที่ยว ซึ่งถ้าให้ดูแล้วเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับประเทศเรานะคะ ก็คือเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ ทีนี้เนี่ยเมืองนี้มีประชากรทั้งหมดเนี่ยตกประมาณสัก 3,000 กว่าคนนะคะ แล้วก็ในช่วงกรกฎาที่ผ่านมานะคะ มันจะเป็นหน้าร้อนของเขาเนาะ ก็เริ่มมีการให้นักท่องเที่ยวนะคะ ในสหรัฐเองหรือว่าต่างประเทศนะคะ เข้าไปท่องเที่ยวใน Provincetown เนี่ยได้ตามปกตินะ ซึ่งคำว่าปกติของอเมริกันนี่ก็คือปกติเลยนะ แบบว่าแมสก็ไม่ต้องใส่ ไม่มี social distancing ไม่มีอะไรทั้งสิ้น คือไม่มี new normal อ่ะ คือกลับไปแบบ normal เดิมอ่ะ คือชีวิตแบบดั้งเดิมนะคะ ใช้ชีวิตตามปกติทุกอย่างนะคะ เพราะเขาเชื่อว่าในเมืองเมืองนี้เนี่ย ซึ่งประชากร 3,000 กว่าคนของเขาเนี่ยฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ วัคซีนที่ใช้เนี่ยก็เป็นไฟเซอร์ โมเดอร์นาหรือไม่ก็แอสตราเซเนกานะคะ ซึ่งถือว่าประสิทธิภาพของวัคซีนทั้ง 3 ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คนที่ไปเที่ยวเองของเขาเนี่ยก็ได้รับวัคซีนแล้วเหมือนกัน ตีว่าน่าจะได้วัคซีนไปเกือบๆสักแบบ 80%ละ ก็เลยไม่ได้เป็นที่น่าตกใจในตอนแรกนะคะ แต่หลังจากที่ปล่อยไปอย่างเงี้ยประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ก็พบว่ามีการแพร่กระจายของโรคโควิด -19 เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ พอเขาลองสืบเขาเรียกว่าเป็นการเหมือนกับสืบหาต้นตอของโรคนะ เป็นการสอบสวนโรค ปุ๊บเนี่ยเขาก็พบว่ามันไม่ใช่เป็นการแพร่ระบาดมาจากคนคนเดียวอย่างที่มันเคยเป็นนะคะ เขาไปเจอเหตุการณ์ที่มีความเสี่ยงสูงที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดไปสู่ประชาชนเนี่ย มากกว่า 25 เหตุการณ์นะคะ คือเอิงจำตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้นะ แต่มันเกือบเกือบ30 นี่แหละ ก็พบว่าหลังจากมีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นเนี่ยแล้วประชาชนของเขาไม่ได้ใส่แมสไม่มี social distancing ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ทำให้ประชากรเขาเนี่ยจาก 3,000 คนใช่ไหมติดเชื้อโควิดไปประมาณ 1,000 กว่าคนนะคะเรียกว่าประมาณ1ใน3เลยนะ1ใน3ของคนที่ฉีดวัคซีนแล้วด้วยก็ค่อนข้างจะหนัก ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือความเชื่อเนี่ยที่เคยคิดว่าฉีดวัคซีนแล้วไม่ติดหรือติดไม่มีอาการเนี่ยถูกลบไปเลยนะคะเพราะว่าจากเมืองเมืองนี้เองเนี่ยก็มีประชาชนที่มีความต้องการที่จะต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยมากพอสมควรนะคะคือพูดง่ายๆว่า ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยจากที่เราเคยเชื่อว่าอาการมันจะน้อยหรือแทบไม่ต้องไปโรงพยาบาลตรงนี้ก็ไม่จริงแล้วนะคะมีหลายคนเลยที่อาจจะมีอาการเหนื่อยหรือคือมันไม่ได้สุขสบายมากพอที่จะอยู่บ้านเองได้นะคะก็จำเป็นจะต้องไปโรงพยาบาล อ่ะพอมอง Provincetown ของ Massachusetts เนี่ยพอย้อนกลับมามองประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยตัวเลขเนี่ย ผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะต่อให้ไปถึงวันที่ 1 พฤศจิกาเนี่ยก็เชื่อว่ายังไม่ถึง 50% แน่นอน ทีนี้เกิดอะไรขึ้นได้บ้างในประชาชนที่ยังฉีดวัคซีนได้ไม่ค่อยเยอะอย่างของเรานะคะโอกาสติดเชื้อเนี่ยสูงขึ้นแน่กว่าเมืองนั้นของเขาแน่นอนนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะต้อง ระมัดระวังเป็นอย่างดีคือเรียกว่าห้ามแบบผ่อนคลายอ่ะ จะบอกยังไงก็ได้คือห้ามเผลออ่ะ หนึ่งยังต้องใส่แมสอยู่แล้วก็ต้องมีการเก็บแมสอย่างปลอดภัยด้วยอย่างที่เคยแนะนำไปแล้วในวิธีการป้องกันนะอ่ะใส่แมสเก็บแมสให้ดีแล้วก็ทำ social distancing คือไม่ไปแบบอยู่ปะปนแน่นๆกันนะคะถ้าเป็นไปได้นะแล้วก็อาจจะมีการล้างมือบ่อยๆนะคะทีนี้ตอนที่ยังไลฟ์เนี่ยค่ะมีคนถามมาว่าแล้วเรื่องการใส่ถุงมือล่ะช่วยหรือเปล่านะคะคือการใส่ถุงมือเนี่ยเอิงมองว่า มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะคือถ้าเกิดเราเลือกที่จะใส่ถุงมือเฉพาะบางสถานการณ์เนี่ยมันก็เป็นข้อดีอย่างเช่นว่าโอเคเราไปซูเปอร์หรือที่ที่แบบมีคนจะต้องสัมผัสข้าวของเยอะๆหลายๆคนแล้วเราใส่ถุงมืออ่ะพอไปซูเปอร์เสร็จแล้วเราก็ถอดออกอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ย คือดีนะเพราะว่าถ้าเกิดมีใครสักคนที่ติดโควิดใช่ไหมเขาก็ไม่เอามือของเขาเนี่ยแบบไปเหมือนไปป้ายไปแปะตามที่ต่างๆของซูเปอร์ใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ถุงมืออันเดียวอันเดิมทั้งวัน มันก็สกปรกถูกไหมคะคือเราจำเป็นจะต้องมีการล้างถุงมือที่เราใส่ด้วยเหมือนกับมือปกตินี่แหละดังนั้นเนี่ยถ้าถามเอิงเองเอิงไม่ได้คิดว่าการใส่ถุงมือมันจะดีกว่าใช้มือเปล่าๆนะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องทำการล้างมือให้บ่อยเพียงพอที่จะให้มันปลอดภัยอันนี้น่าจะสำคัญมากกว่า โอเคอันนี้จบไปเรื่องนึงนะคะก็คือการป้องกันตัวเองนะใส่แมสล้างมือ social distancing ถ้าใครไหวก็อาจจะใส่ face shield เพิ่มเติมนะคะถ้าไม่ไหวก็ ก็แมสนี่แหละ แต่ว่าใส่ให้ถูกวิธีนะคะ ให้มันแนบกับหน้าก็ถือว่าป้องกันได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ต่อมาอีกเรื่องนึงที่เรามองว่าสำคัญก็คือจากเมือง Provincetown ที่ว่าไปเนี่ยมีคนต้องการโรงพยาบาลเยอะพอสมควรนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีการแพร่ระบาดแบบหลายๆจุดพร้อมกันขึ้นมาในประเทศเรานะคะ เอิงคิดว่าอย่างหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมพร้อมไว้อาจจะเป็นพวกยาสามัญประจำบ้านนะคะ พวก แก้ไอ แก้ไข้ แก้น้ำมูก หรือว่าคัดจมูกอะไรเงี้ยเราอาจจะต้องเตรียมพร้อมไว้เลยว่าอาจจะต้องมียาไว้สักเซตหนึ่งล่วงหน้านะคะ เพื่อว่า ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วเราจำเป็นจะต้องรอโรงพยาบาล คือพูดง่ายๆโดนบังคับทำ Home Isolation อยู่ที่บ้านเนี่ย เราก็จะมีเครื่องมือในระดับหนึ่งที่สามารถจะช่วยตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ตรงนี้ก็มองว่าอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ ต่อมานะคะ เรื่องที่ 3 ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะคะ ก็ยังคงพูดเหมือนเดิมนะว่า วัคซีนสำคัญแล้วก็จำเป็นอย่างมากนะ แล้วก็มากกว่าเดิมเสียด้วยซ้ำนะ เพราะเราจะเปิดประเทศแล้วมันจะมีคนมากขึ้น เชื้อจากทุกที่มันสามารถเข้ามาได้ มันอาจจะมี การกลายพันธุ์ที่พิเศษกว่าเดิม เดลต้าแล้วเดลต้าพลัสหรือมีอัลฟาพลัสหรืออะไรก็ตามที่มัน โหดร้ายกว่าเดิม หรือว่าหนักหน่วงกว่าเดิมนะคะ สามารถเข้ามาในประเทศเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนตอนนี้อาจจะกังวลกลัวด้วยเรื่องอะไรก็ตามนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยเอิงแนะนำว่าน่าจะต้องไปรับวัคซีนนะ เพราะว่ายิ่งเปิดประเทศเนี่ย คือพูดง่ายถ้าสามารถที่จะแบบอยู่บ้าน work from home 100% หรือว่าป้องกันตัวเองได้คิดว่าไม่ติดแน่ๆแล้วจะไม่รับวัคซีนอ่ะ อันนี้ก็โอเคแล้วแต่นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่ายังต้องแบบไปทำงานยังใช้ชีวิตตามปกตินะคะ แล้วกลัวไม่อยากจะรับวัคซีนนะเอาว่าอันนี้อาจจะต้องลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมใหม่ดูอีกทีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีคนรับวัคซีนไปมากกว่า 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ในประเทศเราแล้วนะ ก็น่าจะพอรู้แล้วแหละว่าจริงๆแล้วมันมีคนเสียชีวิตหรือว่ามีอัตราการแพ้วัคซีนมากหรือน้อยแค่ไหนนะ จริงๆอ่ะ เอิงเชื่อว่าน่าจะมีนอกจากที่เอิงพูดก็มีคุณหมอหลายๆท่านนะคะ ออกมาพูดอยู่เรื่อยๆแหละว่าเฮ้ยอัตราแพ้วัคซีนมันน้อยนะน้อยจริงๆน้อยจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเอิงก็เข้าใจว่าถ้าคนที่เขายังกังวลหรือว่ายังกลัวอยู่มันก็เป็นไปได้นะแล้วก็ยังอาจจะแบบยังคงกังวลอยู่ ดังนั้นเนี่ยเอิงก็แนะนำว่าลองศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ส่วนใครที่กำลังรอโมเดอร์นาอยู่ที่คิดว่าน่าจะเข้ามาในเดือนหน้านะคะ ก็เอาใจช่วยนะคะ ขอให้มันเข้ามาเร็วอย่างที่คาดจริงๆนะคะ เพราะว่ามันเลื่อนหลายรอบแล้วเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นการรอโดยที่ยังไม่ได้ฉีดเลยสักเข็มนะอันนี้ก็ค่อนข้างน่ากังวลนะคะ เพราะว่าเราเสี่ยงมากกว่าคนอื่นจริงๆ ไม่ใช่แค่เสี่ยงติดนะ แต่ว่าเสี่ยงที่จะมีอาการหนักด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้เอิงคิดว่าเท่าที่เราสามารถทำได้นะเวลานี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ 3 เรื่องหลักๆ 1 ก็คือดูแลป้องกันตัวเองเนาะ2ก็คือมีการเตรียมพวกยาสามัญประจำบ้านเอาไว้นะคะ แล้วก็ 3 คือดูเรื่องวัคซีนนะคะ ถ้ายังไม่ฉีดรีบไปรับวัคซีนนะคะ โอเค ก็จบแล้วนะคะคลิปนี้เรื่องของการเปิดประเทศต้องทำยังไงบ้างนะคะ ชอบกันหรือเปล่าคะหรือว่ามีคำถามอะไรอยากจะถามนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยนะคะ เอิงตอบทุกคอมเมนต์นะคะ ถ้าเกิดว่าคอมเมนต์ไปแล้วเอิงไม่ตอบลองแบบเหมือน reply เมนต์อีกทีนึงนะคะ บางทีอาจจะไม่เห็นหรือว่ามันไม่เด้งเตือนนะคะ ก็แต่ว่าเอิงตั้งใจที่จะตอบทุกเมนต์เองอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ โอเค จบแล้ว เจอกันวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้2 ทุ่มนะคะ สัญญาว่าคราวนี้จะไลฟ์แบบมีเสียงแน่นอนค่ะ โอเค เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ